ท่านผู้ว่าท่านชัยนรงค์ นะครับโรงใหญ่เนี่ยแต่ท่านตั้งใจจะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับแต่เนื่องจากว่าท่านติดภารกิจ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่อำเภอบ่อเกลือหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับ
เกลือจังหวัดน่าน ประจำปีพ.ศ. 2567 ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประกวดไก่พันลวกประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การจัดการแข่งขันการสาน
ครับขณะนี้ท่านประธานกำลังเทน้ำเกลือเรือนะครับ
ขอทุกท่านยืนลง
มาน่านท่านสจ
นะคะ
กับขอบ นาขั้นบันไดที่บ้านเวง
ค่ะ
มีการ
อำเภอบ่อเกลือนะคะ
ปลากาบปลาปูปลาปีปลา
ค่ะ
ขบวนที่อยู่ บริเวณหน้าประรำพิธี
ธงตราสัญลักษณ์นะคะจากเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ
นะครับท่านมีความสุขนะครับวันนี้ได้สร้างสรรค์ผลงาน ขบวนแห่ของพี่น้อง
แต่ถัดมาค่ะเป็นขบวนจากตำบลดงพญาค่ะท่านคะ
ครับดงพญาตำบลดงพญา
ของกลองยาวนะคะ
ที่ถือมาแล้วอันนี้เป็น พระบาทไทยนะครับ
ผลิตผลทางการเกษตรและก็เขาเรียกว่า
นะครับมาแล้วท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆพร้อมแล้ว
เป็นวิถีชีวิตนะคะเป็นวัฒนธรรม
ก็คิดว่าจะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่นี่ 80% นะคะ
ขอมานะครับ 800 กรัม แต่ยังไงเนื้อร้อน ออกครบแล้วนะครับตอนนี้ ทั้ง ในวิสาหกิจชุมชนสร้างสรรค์รายได้ก็จะ เอานะครับ มีทั้งกิจกรรมในช่วงกลางวันและก็กลางคืน ทุกวัน
นะครับ เอานะ ผมเหมานะ